ครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Nut and But Thailand วันนี้เราจะมาทดลองเล่นน้องโบเบตของเรานี่เองฮายาฮูซึ่งน้องโบเบตเนี่ยเป็น main character ของในอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ ซึ่ง skin ปกติของเธอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ แต่ผมใส่ skin ของในตารางนะ ตารางปฏิทินนะเออแต่ถ้ามันกลายเป็นแบบนี้แล้ว อ่า มันก็อดเลย ซึ่ง stat ของน้องโบเบตเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ จะเป็น main character ในอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ ครับ ซึ่งเธอเน้น เห็นใน skill check
อืม
นะในสี่ดาว วิ่งเร็วสามดาว stamina
ขอไปโต๊ะ
ห้าเนี่ยโคตรเยอะเลยเต็ม max ห้าดาว ความแนบเนียนหรือ ในการเอาชีวิตรอดเนี่ย มีอยู่สองดาวและปั่นช้ามาก ถึงดูแล้วดูอ่อนนะ แต่มันเป็นได้ทุกอย่างเลยทั้ง Survival Support
ข้าวหมดแล้วเหรอ ปัด หรือว่าไม่ป๊อปออกไป
อ๋อ ไม่ปบเอาออกไป อ่า ใช่ไหม มันเป็นได้สามเยอะเลยนะ
บนโต๊ะน่ะอะไรนะข้างหม้อข้าวอ่ะ
โต๊ะตรง
อืมดูแล้วเป็นได้สามอย่างคือ Survival Support เออแล้วก็สายกลั่น แล้วก็นะ แล้วก็มีล่อตีนได้นะ แต่ล่อยากนิดนึง มาพูดถึง skill บ้าง อัน skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งบรรจุภัณฑ์ที่มีมีค้า คือเธอจะเป็นกล่องของขวัญนะ ซึ่งกล่องของขวัญของเธอก็จะแปลงร่างเป็นกล่องของขวัญ แต่มี ซึ่งเธอจะไม่โดนโจมตี แล้วก็จะมีเวลาจำกัด cooldown ตั้งเยอะเนาะสองนะ แล้วสองเธอออร่าเทศกาล เธอมันไม่ได้มีไว้กดใช้งาน คือเธอจะมีวงรอบตัวนะ แล้วก็ใครที่ซึ่งมันเล่นกับเพื่อนนะ ไว้ support เพื่อน เพื่อนหากใครเข้ามาในวงเนี้ยจะได้วิ่งจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ stamina จะเพิ่มไวขึ้นนะ อ่า โดยถ้าพูดถึงการกดช้าของเธอแล้ว เราจะมาใส่ trinket ที่หลายๆคนต้องใส่นะ เราจะเล่นสาย Survival คือสายกันนะอันที่หนึ่งแว่นขยายสายตา มันจะลด cooldown skill แต่มันจะทำให้กันไวขึ้นนะสองเหรียญตามมีส่วนร่วมร่วมนะ มันจะเหมือนกับอันนี้นิดนึงอะแต่แค่มันก็เหมือนกันแหละไว้ มันจะเพิ่มอีกนะ แต่มันก็จะลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ มา เราจะเข้าไปเล่นกันเลยวิวว้าว โอเค ตอนนี้กำลังจะเข้าที่ลิฟต์เรามาเล่นคนเดียว ไม่เล่นหลายคนนะ นะ อ่า
ในตัวหาแร่
ซึ่งเรา เล่นอยู่แบบ เนาะ ดูสิ โอเค มีของให้ซื้อไม่ซื้อครับ
ในตัวหาแร่
ไป เล่นกันเถอะ ฉันเล่นนี่แบบ ห้ามเสียเลือดเด็ดขาดป้อม
ในตัว
นะ นี่โบเป็ดแกอ้วน <coughs> อืม ไป เดี๋ยวเราพุ่งไปหาเครื่องกันกันเถอะ อืม กันเครื่องกันเครื่อง เสร็จเครื่องหนึ่งไปเครื่องสอง เดี๋ยวกันเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวไปกันเครื่องนู้น อืม อืม เก็บออร์นาเมนต์ไปเครื่องสามหรือเครื่องสาม เนอะไปเครื่องสาม อืมเครื่องสามเสร็จ เรียบร้อยอ่านี่ไงเครื่องสี่อยู่ใกล้นิดเดียว เนาะ ไปเดี๋ยวกัดเครื่องสี่กัน ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว โอเคเสร็จแล้วได้เวลาวิ่งเข้าลิฟต์
เป็นแคนดี้
วิ่งเข้าลิฟต์กันนะอุ๊ยอุ๊ยทวิตเจนไล่
อย่า แลก
ไม่เป็นไรเรามันวิ่งช้า
อย่าแลก
วิ่งเร็วต่างหากล่ะ โอ้เครื่องอะไรเครื่องอะไรอุ๊ยเจ็บกระบาลหนึ่งไม่น่าอุ๊ยอายจัง ไหนมาดูของสำนวยนี่สำนวย อู้แกมันดีนะ แต่พอมีเทไม่พออ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาของในนี้ก็ได้ อืม อืมอ่ะอืมอ่ะ รอให้แดนนี่มันไป ไม่อยากมองหน้า แกไม่ดีนะแดดดี้ไม่ต้องมาใส่เลย
เสนอ
เนอะ อืมโอนาแมนเก็บเก็บอืม ขอแรกหาเครื่องนะเครื่องกัน ไหนนะไหนเครื่องอุ้ย ว้าวเจอเครื่อง เดี๋ยวจัดการเครื่องกลางแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อืม เสร็จเครื่องกลางอุ๊ ดูเหมือนจะมีฟินแฮะ มาด้วยกันเครื่องเนาะ เดี๋ยวเราขอข้ามไปที่เครื่องที่สามนะ ซึ่ง โบเบตเป็นตัวที่ ดูดีนะเล่นง่าย วิ่งช้า อู้เครื่องจี เก็บออร์นาเมนต์แป๊บ เดี๋ยวจะกันไปเรื่อยๆนะ ถ้าอยู่ตรง เห็นครึ่งนิดนึงอ่ะอ่ะ เดี๋ยวตัดไปที่ลิฟต์นะครับ ดูน้องกันนะ ตัดไปที่ลิฟต์ดีกว่า โอเค มาที่ลิฟต์แล้ว เทคซาวีอู้ของดี อะไรอัดเทคซาวีมันเราเลือกเทคซาวีเพราะมันจะทำให้เรากันไวขึ้นห้าวิ มันจะลดความ ความช้าลงจากการกันนะ ให้มันกันไวขึ้น การลดไปห้าวินาที อืม ชั้นที่สาม อืม อุ๊ยโอเค นี่กดอัดหน้าไปเลย นี่เราจะเป็นจะเป็นของขวัญนี่นี่เรากดไม่ได้นะบอกไว้ก่อน อืม เดี๋ยวข้ามไปตอนเรากันเสร็จแล้วกัน เรียบร้อย โอ้กัมมี่บาร์ เก็บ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 มาก่อนเลย เก็บเล่น โอ้เครื่องกัน ไม่ต้องมีอะไรมากเพราะเดี๋ยวก็ ป้าบ โอเค นี่ไงเครื่องมีอยู่ เข้ามา นี่ไงเดี๋ยว เก็บไว้นะ เดี๋ยวไปหาเครื่องก่อนเดี๋ยวเก็บนี้ไว้ใกล้ ให้ประตูแล้วกัน วิ มีตัวเห็นเรา ดูสิวิ่งลุกหลานมาก เครื่องอะมันต้องนี่ไงเจอแล้วพูดแล้วก็เจอเลยเก็บเทปเอ้ยเก็บอันนี้แป๊บ เดี๋ยวข้าม
ไปเล่นกับใคร
ไม่ได้เล่นกับใครเดี๋ยวสบาย อืมกันไป
โอเค
เดี๋ยวกันให้เสร็จ อืมปั๊บโอเค ไปเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปที่ลิฟต์ก่อนนะ ฮึ ฮึ เฮ้ย ไหนดี ไม่มีของน่าสนใจเลย บูเบ็ดไม่ถูกใจสิ่งนี้ ลองจ้องหน้าตัวเองไป อืม ว่าแต่เราลืมอะไรบอกอะไรไปหรือเปล่านะ อ๋อลืมบอกวิธีได้นี่นะเดี๋ยวเราบอกวิธีได้โบเบ็ดสุดน่ารักนะ ว่าวิธีได้โบเบ็ดมันได้ยังไงเดี๋ยวบอกตอนท้ายคลิปโอเคมา เก็บเครื่องไว้ตรงนี้เครื่องกลาง เครื่องกลางต้องรีบเสร็จนะ เครื่องกลางต้องรีบเสร็จ อืมเสร็จ อู้มามันมีตัว อืม เขาเห็นมันทีนึง มีโรเจอร์โอ้โรเจอร์ อืมไหนเครื่องสอง นะ Where is it I saw I want a I saw ฮะ นี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวจับเครื่องทีเดี๋ยวไป อืมเสร็จ ไป let's go หาเครื่อง Iron Man give me that โอ้เครื่อง เดี๋ยวไปกันเครื่องนู้นก่อนที่เราเล็ง อันนั้นดีกว่า เออนี่ไงเออกันเครื่องไปดีกว่า อีกนิดนึง เสร็จแล้วไปเดี๋ยวตัดต่อไปที่ลิฟต์นะแต่ก่อนแรกอืมกดใส่หน้าเลย โอเค รอดิ เดี๋ยวตัดไปที่ลิฟต์นะครับ อืม อืม warp ได้เห็นไหมล่ะฉัน warp ได้เออ ที่ไหนดี ฝึกฝนแล้วกันลด cooldown skill ห้าวินาที ของตื่นนะ โอเครอ ชั้นที่ห้าแล้ว ไหนดูซิว่าจะได้ด่านที่ใหม่หรือว่าด่าน ปกติของ โอ้ด่านใหม่ เฮ้ อ้าวมันมี โอ้เครื่องกลางอุ้ยอุ้ยมันเห็นเรา มันเห็นเราด้วยว้าว ซ่อนก่อน <laughs> มันเป็นแค่ เอ ไอ เป็นนักบอทนะครับ ดูเครื่องดิมีเครื่องกลาง เครื่องนี้น่ากลัวมากไม่ชอบกันเครื่องนี้เลย กันตรงเครื่องนี้อันตรายอันตราย เดี๋ยวไปกันเครื่องนี้รีบกันเครื่องนี้ก่อน ก่อนที่เราจะแดสมอเร่ไวๆนี้ โอเคกันได้แล้ว อืมเมื่อไหร่จะไปเนี่ยรีบไปสิชิวๆ มีเครื่องตั้งหลายเครื่องอู้ว้าว งั้นเดี๋ยวตัดไปที่เครื่องที่สามนะจ๊ะ อืม ไป รีบเข้าลิฟต์เร็วรีบเข้าลิฟต์ โคเวตตัวน้อยต้องทำได้ เข้าลิฟต์เร็วไปรีบเข้าลิฟต์ ยุบเลย โอ้ น่ากลัวไม่อยากเจอแดนนี่เราต้องการซื้อของ เพื่อไม่ให้แดนสำรวยโมโหอาละวาดนะ ห้ามอาละวาดนะแดนนี่ ขึ้นนะ โอเค ถ้าสมมติว่ามีคนกดไลค์ประมาณสิบคนขึ้นห้าหนึ่งคนขึ้นไปนะ เราจะ happy มาก ก็โอ้ แล้วเราอยากให้ใครสักคนมาเลือกหน่อยว่าเราจะเล่นตัวไหนดี อืม เดี๋ยวเล็งไว้นะสองเครื่อง เก็บไว้ ไปหาเครื่อง โอ้ my god จิงเจอร์ จิงเจอร์ชั้นนี้โคตรอันตรายอ่ะ อย่าให้เจอจิงเจอร์ใน Blackout ตอนพื้นลื่นนี้โคตรอันตรายบอกไว้ก่อน อันตรายมากเลยนะสำหรับหนูเราอะ โอ้โห พื้นก็ลื่นอีก รีบกันเครื่องกลางแล้วไปกันเครื่องอื่นเถอะ ช่วง speed แล้วโอเค พื้นลื่น ไป รีบกัน ไปตามมาแล้ว ทำไมถึงเรามาเล่นโบเบตในเล่น dannyoworld ครั้งแรกเอ่ย เพราะว่า โบเบตอ้วน นั่นแหละโบเบตอ้วน แถมนั้นน่ารักนะ แต่ไม่เท่า เออ ไม่บอกดีกว่า อะไร <laughs> ฮี กันเครื่องเจ็ด ไปเดี๋ยวไปที่ลิฟต์รีบไปที่เดี๋ยวไปกันสองเครื่องนั้นที่เราเล็งไว้แล้วไปที่ลิฟต์กันเถอะยะ แล้ววิ่ง โฮ้โฮ้โฮ้โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวหาที่ยืนแอคก่อนแอคก่อนแอค แอค ท่า โอ เค เออไม่มีถูกใจแต่ถ้าน่าจะดีอยู่ก็อ่ะ การซ้อมลด cooldown skill ห้าวินาที เออ เฮ้ย
ไอ้ตัวผ้าผ้าผ้า ผ้าห่มสีน้ำเงินน่ะนะสะอาดขึ้นไหมอ่ะ
แล้วจะเอาทำไม ไม่มีที่หนีบผมได้มันไม่ได้จะเอาทำไม
เออ นะ
เขาจะเอามากองอยู่แล้วไม่ต้องควัน
เออ โอ้โหสามเครื่องไม่ใช่สอง โอ้โอ้โหโอ้โห ตื่นมาก็จะเอากันแหละทิชา จะเอาอีกแล้วอย่ามานะ โอเคเจอเครื่องแหละมันมุมกันหมดเลย มันมุมกัน รู้สึก ขี้เกียจวิ่งแล้ว กดอัดหน้าแม่มเลย
อาคารกึ่งปูนกึ่งไม้
โอ้โห
ขนาดเท่าประมาณ
หลังจากที่ชาติเดินมาก็จะเป็นน้องคอสโมจัง
แล้วก็
เฮ้ยสุดท้ายก็ต้องมารอ
กุฏิ มีเสากำลังก่อสร้างศาลาที่เราทำบุญไปแล้วก็ถัดไปสิบเมตรเนี่ยมีบึง
ไปคอสโมชิวๆไปฉันจะ
เหมือนเป็นบึงบัวเก่า
กันเครื่อง
สนามบาส หน้ากุฏินี้มีโต๊ะโต๊ะหนึ่งแล้วก็มีบายสีเป็น
เดี๋ยววิ่งเลยรีบกันรีบกันเพราะมันเป็นเครื่องกลางนะจ๊ะ
แล้วก็มีลำโพงสูงเท่าเก้าอี้นี้แล้วไฟ
อืม
จากพญานาคเลยเหรอครับ
อืม
จะขอจากพญานาค
คอสโมจังไปเร็วๆอย่ามาทางนี้ วัวกันเครื่องวัวจะกัน
เอาของขวัญจาก
ไปจริง รีบหนีรีบไปรีบหนีรีบไป อืมไม่เห็นอืม เดินได้เดินดีนะที่ไม่เดินไป ไม่งั้นตายแทบตาย รีบกันเครื่องเถอะก่อนที่จะได้ไปชั้นอื่นอย่าแบบไวๆ
สี่ชั่วโมงกว่า
Oopsie.